ก็ ผมเนี่ยจะเวลาที่เล่น เค วี เอ็ม นะครับเพื่อนๆที่เราจะต้องเล่นสายเบิ้ลเพราะว่าถ้าเราเล่นสาย skill เนี่ยนะครับพีทเขาจะมีการนางเงือกนะครับแล้วเขาจะเดินตลอดเวลาใช่ไหมฮะเราจะไม่สามารถตีพีทตีพีทได้เลยเราก็ต้องเล่นเบิ้ลไปด้วยแล้วเราต้องเล่น skill ผสมด้วยเพราะว่าถ้าเราเบิ้ลอย่างเดียวเราก็ไม่สามารถวิ่งตามพีททันถูกไหมครับเพราะว่าพีทเนี่ย จะมีเอ่อ slow หรือว่ามีเพื่อน slow นู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยนะครับผม skill ที่ผมเล่นเนี่ยนะครับ skill ที่เอาไว้แบบ เค วี เอ็ม นะครับแล้วมันได้ผลจริงนะครับผมมันได้ผลจริงๆก็ จะมีเป็น skill ที่แบบเป็นพระเอกเลยนะครับก็คือ Brute Force เนี่ยเป็น skill ที่เอ่อมีประโยชน์ที่สุดนะครับผมมองว่ามันมีประโยชน์ที่สุดรองลงมาจาก skill Mirror Image เลยนั่นเองนะครับ skill นี้เวลาที่เราตีเนี่ยนะครับจะลด M เอ่อลด Movie Speed ไม่ใช่เอ่อ Move Speed นะครับของศัตรูนั่นเองนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยมันวิ่งช้าลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเรียงใหม่แป๊บหนึ่งนะตอนนั้นผมเอาไป เอาไปฟาร์มผมก็เลยเอา skill ออกนะครับ อ่ะปึ๊บ อันนี้อยู่กับ อ่าโอเค ประมาณนี้ครับแล้วเราจะ ตั้ง auto นะครับเราจะตั้ง auto ตรงนี้นะ skill อันนี้นะครับอันเดียวอันนี้เราไม่ตั้ง auto นะครับ อ่าตั้งอันนี้แค่อันเดียว ตั้งอันนี้แค่อันเดียวแค่นี้เลยก็เวลาที่มันตีเนี่ยนะครับเราต้องยอม เราอาจจะต้องเห็นแล้วมันขัดขัดตามันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบทาง skill ไปด้วยแล้วก็ตีไปด้วยมันจะทำให้เราดูสึกขัดขัดตาแต่ว่ามันทำให้เราทำ damage ได้ต่อเนื่องและดีดีจริงๆที่สุดนะครับ อ่าคือศัตรูเนี่ยจะทำมันจะ slow แล้วก็เอ้ยมันจะมีอีก skill หนึ่งก็คือ slash slash นี่ทำไมผมถึงเอามาเล่น slash เนี่ยมันคือ skill ที่มันอยู่ใน Shadow Costume skill เนี้ยจะทำให้ เอ่อเวลาที่เราตี slash เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหลังจากใช้ใช่ไหมจะทำให้เป้าหมายถูกลด effect heal พวกพีที่วิ่งหนีไปเนี่ยมันก็ก็คือแบบจะทำให้ตัวเองเนี่ย heal heal เบาลงก็เหมือนแบบ เอ่อตัด heal มันอะทุกคนตัด heal มันนั่นเองคือ slow ไปด้วยแล้วก็ตัด heal ไปด้วยประมาณนี้ฮะคือถ้าเราเข้าตัวได้ใช้สอง skill นี้แล้วก็ให้มัน auto ไปแต่ถ้าแบบคนแบบสลับ skill ทันก็ไม่ต้อง auto ก็ได้นะครับแล้วแต่จะเอาไปปรับเปลี่ยนอะไรยังไงกันแต่ว่า skill ที่เป็นพระเอกเลยคือ skill slash แล้วก็ Brute Force ส่วนอีก skill หนึ่งเนี่ยนะครับเป็น skill ที่เอ่อ ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าผมมองว่ามันมันไม่ได้ดีเลิศเลออะไรมากแล้วเพราะว่า เมื่อก่อนอ่ะผมจำได้ว่า skill เนี้ยเวลาที่เราทำแบบเนี้ยเราจะไม่ตกเป็นเป้าหมายแต่ว่าในตอนนี้นะครับใครที่เล่นแอดแล้วกระโดดเข้าไปฉับฉับฉับเนี่ยตายกลางอากาศนะครับ กากเลย เออ นั่นแหละ จะไปหยุดพีทแต่ว่าโดดเข้าไปปุ๊บ โดนนักนูสับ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 นู่นนี่นั่นเลยนะครับ เละเทะตุ้มเป๊ะมากๆ อ่า เอาไว้ทำอะไร เอาไว้หยุดจังหวะที่ตัวแบกของคนในตี้เรานะครับ ใกล้ถึงตัวพีทแล้ว แล้วเราก็เป็น เอ่อ คนหนึ่งเป็นคนเดียวเลย เป็นคนเดียวเลยที่สามารถหยุดพีทได้ ไม่ว่าพีทจะมี เอ่อ Moonlight หรือว่าการนางเงือกนะครับ Mirror Image จะหยุดได้นะครับ อ่า เป็น skill เดียวที่จะหยุดพีทได้ ไม่ว่าพีทจะมี เอ่อ ของกันอะไรก็ตามแต่นั่นเองนะครับผม อ่า ก็จะมี สาม skill ที่เล่นนะครับ ส่วนตีเบิลเนี่ยทำไมถึงต้องเล่นตีเบิลทำไมไม่ทำ skill ถึงแม้ว่า skill มันมี damage ที่แรงกว่าเวลาที่เรา test damage ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้า skill เนี่ยมันออกแอนิเมชันช้า เวลาที่เราตีนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วเราโดนแน่นอน Hunter ไม่ก็ Wizard คอยคุมพีทไว้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่า Hunter นี่คือเออเกมนี้มันเป็นเกมของเขาอะเนาะ Hunter นะครับเขาจะหันมายิงเรา stun เราแป๊บเดียวเราก็โดนแล้ว คือเวลาที่เราตีครั้งหนึ่งเนี่ย skill ปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ครบชุดมันก็เบามากๆ พอไม่ครบปุ๊บพีทมันเดินหายไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าแอดเรามีการเงือกดีหน่อยนะครับ ดีหน่อย เรากดสแปมตีแล้วเดินตามเลย สแปมตีแล้วเดินตามเลยนะครับ อ่ะแบบนี้มันจะ ดี พี เอส ดีกว่า skill นะครับ มันจะ ดี พี เอส ดีกว่า skill คือ skill เนี่ยมากว่าจะปล่อยแอนิเมชันปุ๊บพีทเดินไปแล้ว พีทเดินไปแล้วนะครับปุ๊บเนี่ย skill ก็อย่างน้อยอย่างน้อยก็ ศูนย์จุดห้า วินะครับ ศูนย์จุดห้า วิก็ทำให้พีทไปได้ไกลแล้ว หรือไม่เราก็โดนขัดได้แล้วนะครับผม อย่างอันนี้กดปุ๊บตีปั๊บเลย นั่นก็คือนั่นคือเหตุผลที่สามมาเล่นสายเบิ้ลตอนที่ลง เค วี เอ็ม นะครับ แล้วกิมทูบเนี่ยถ้าพีทมีการเงือกแล้วเรามาใช้ทำอะไร เอามาใช้อยู่ตัวอื่นๆนั่นแหละ คนในตี้เขาอย่างเช่นเอ่อพวก wizard ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้มี หรือไม่ก็เอ่อฮันนะครับ ส่วนส่วนน้อยที่มีนะครับ แต่ปัจจุบันนั้นก็จะมีเยอะแล้วแหละนะครับ ก็เอามาแค่ skill เดียว เพราะว่าเราคงไม่เอา Brute Force เข้ามาเล่นหรอกนะครับ เพราะว่า Brute Force เอ้ยไม่ใช่เอ็มบูทมันจะต้องหายตัวแล้วไปตีใช่ไหมมันเสียเวลา เราอาจจะไม่ใช้เราอาจจะเอาแค่ปามีดนะครับปามีดไล่เขา เพราะว่ามันจะมันจะติด stack พิษเนี่ยนะครับ ก็เป็นการสวนหนีนะครับ สวนแล้วเราก็หนีไปได้หมดนะครับ แล้วแต่สไตล์การเล่น แต่ว่าผมจำที่ผมเล่นไม่ได้แล้ว ส่วนมากผมจะเล่นในมือถือ ผมไม่ค่อย ถ้าเพื่อนๆดูผมอ่ะ ผมจะไม่ค่อยเอาแอดเนี่ยมา stream ตอน เค วี เอ็ม ให้ดูถูกไหม นั่นแหละนะครับ เพื่อนๆเลยไม่ได้เห็นการอัปเดตว่า เฮ้ย เวลาที่ผมลง เค วี เอ็ม เนี่ย ผมเจอการนางเงือกนางเงือกเนี่ย แล้วผมทำยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ ส่วนปาพิษนี่ เอ่อ ใช้ตอนไหน ผมแนะนำว่าให้ใช้ตอนกดมือ ตอนที่พีทเนี่ย เวลาที่เราเล่นแอร์เนี่ย เราจะเห็นจังหวะพีทหลายๆจังหวะมาก เวลาที่พีทเนี่ยจะอยู่นิ่ง ไม่ว่าจะชุบเอยฮิลตัวเองเอยหรือว่าวาง Sanctuary จังหวะนั้นแหละ เราก็ปาพิษสวนไปเลยนะครับ อ่าทำไมถึงปาพิษสวนไปเลย คือปาพิษเนี่ยจะเก็บ stack พิษนะครับ อ่ามีเลือดเลือดเขาจะลดเรื่อยๆแล้วแหละ คือเขาจะใช้ skill อื่นแล้วเขาจะไม่ได้ heal ใช่ไหม ก็มี stack หนึ่งที่ช่วยเราแล้ว แล้วเราก็ได้ตีอีก อ่าเป็นอ่าสองอย่างแล้วมีพิษแล้วก็ตีธรรมดา แล้วเราก็ตัด heal เขาอีก ถ้าเขาเอ่อเปิดโอกาสให้เราปาพิษได้เนี่ยนะครับ นั่นคือมีโอกาสที่เราจะสามารถฆ่าเขาได้เอ่อง่ายขึ้นนะครับ หรือเราจะปาพิษนำไปก่อนแล้วเราก็ให้หยุดแบบนี้ครับ เขาจะติด stack พิษอย่างน้อย สาม ครั้งแบบนี้ครับ อ่าสามครั้งนะ เห็นไหมมันจะมันจะพอดีเดะเลย พอเราปาพิษแล้วเรากด mirror เนี่ยมันจะโดนสาม stack พอดีนะครับ อ่า นั่นก็คือเป็นการลบเกราะด้วยนะครับทำให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยตี ไม่ควรที่จะ mirror อย่างเดียว ถ้าเออไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ถ้าเราจะเล่นแอดนะ นั่นแหละก็ปาพิษก่อนค่อย mirror image นั่นเองนะครับ mirror image มันจะได้แรงขึ้นด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วโซเดสไม่ได้ใช้แต้มมันเหลือผมเลยอัพนะครับ อัพมาเล่นๆเนี่ยโซเดสไม่ได้ใช้นะครับโซเดสโซเดสทอยเยอร์ไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็เอ่อ Venom Splasher ไม่ได้ใช้ทำไมถึงไม่ได้ใช้ Venom Splasher นะครับ skill นี้เอ่อมันจะเป็นตัวที่ขัดจังหวะ หรือว่าหยุด stack พิษนะครับของพิษที่โดน คือเขาเนี่ยสามารถลบพิษเราได้อยู่แล้ว แล้วเราไปลบพิษเขาอีก ก็ไม่มีตัวไหนที่ช่วยทำ damage ได้นะครับ ถ้าเราไปลบแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราเล่นนะครับ ตัวไหนก็ตามที่มี skill เยอะเนี่ยไม่ควรที่จะเล่น skill ทั้งหมดที่เรามี เพราะว่าจะทำให้เรางงนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเก่งจริงก็เล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นแค่นี้แหละนะครับ Meteor ไม่ได้ใช้ เพราะว่า skill นี้ช้านะครับแล้วก็เบาด้วยนะครับ ถามว่ามาติดสถานะดีไหมดีครับ มันดีนะทำให้ติดสถานะอื่นๆ เช่นพวกเลือดไหล มึนงง หรือว่า curse ใช่ไหมครับ จะทำให้พีทเนี่ยติดสถานะนู่นนี่ทำให้เราเอ่อทำ damage ต่อเขาแรงขึ้น แต่ว่าไม่จำเป็นครับ ผมมองว่าไม่จำเป็น มันเสียจังหวะของเราครับ แค่ Venom Splendor แล้วก็ปามีดนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ Enchant Poison เนี่ยครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีประโยชน์อะไรยังไงเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่มีสคริปต์เลยนะ เพราะว่าผมเอาไปใช้จริงนะเพื่อนๆ อืม อันที่มีสคริปต์ก็เอาไปใช้จริง แต่ว่าอันนี้เอาไปใช้บ่อยไง ก็เลยแบบพูดได้แบบคล่องเลยเห็นไหม มันมันเอาไปใช้ได้จริง แต่ว่าถ้าแบบเราเจอพีทที่แบบเลือดเป็นล้าน หรือว่าเลือดแบบแปดแสนเกาะแบบหกพันเก้าพัน ไม่ว่าแผนไหนเนี่ยตัดใจเถอะนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มีบุ๊กนะครับ หรือว่าบอยนะจ๊ะเนี่ย <laughs> ตัดใจนะครับ ตัดใจ ถ้าเจอพีทแบบนั้นเนี่ย ตัดใจซะ อืม ถ้าเราไม่ได้เติมแสนเติมล้านเนี่ยก็ตัดใจเถอะนะครับ เพื่อนๆ อย่าไปซีเรียสเลย เอาใหม่ เจอคนใหม่ เจอคนที่พอดีกับเรา อืมมันต้องลองเล่นแล้วลองลองปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองเราอะนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็มีหลายแบบมากเลยนะ แล้วแต่ละแบบเนี่ยผมก็เข้าไปสลับอยู่ตลอดนะครับ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ว่า เออเฮ้ยแบบนี้มันเริ่มไม่ work แล้วว่ะอะไรแบบนี้นะครับ อืมอย่าอย่าตามทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาที่เราเรียนหนังสือก็ควรที่จะเอาไปปรับใช้ดีกว่าที่เราจะเอาไปใช้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ตาม